สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวไปเดินเลาะ ไปเดินเลาะไปไหนก่อนคะ ไป
เดี๋ยวเราจะไปไปรษณีย์ก่อนนะคะ ไปส่งของก่อนนะคะ
วันนี้มากับบอส
เดี๋ยวว่าบอส
<laughs> มากับน้องเมย์ไปเดี๋ยวไปไปรษณีย์ก่อน ไปค่ะ ตอนนี้เราเดิน <laughs> ในเลนจักรยาน
ระวังนะจักรยาน
ต้องระวัง เพราะว่าแถวนี้พวก Uber Glovo พวกอะไรนะเขาเรียก
เอ่อ
คนส่งอาหารนะเยอะ นี่ไง มาแล้ว มาแล้วจ้า
Trabalho ali, é fazer no, no quarto, né? Mas só que na sala ali, fazer o seu, mas teve,
ก็ปั่นจักรยานกัน นี่ไปส่ง
teve trabalho lá na, na sala que não é, tá,
ค รับ
é podre não, entendeu? Tava lá rachado.
ไปจ้ะ ตรงนี้นะคะเป็นเมโทร ก็ใต้ดิน รถไฟฟ้าใต้ดิน ทุกคนเราถึงไปรษณีย์แล้วนะคะ ดีใจกับเราไหมคะ
ดีใจกับเราไหมคะ
แต่ว่าอะไรคะ
จะมาส่งของแต่ว่า ทาดา วันนี้เป็นวัน Portugal Day นะคะ วันหยุดของโปรตุเกสนะคะ ทุกอย่างปิดทำการหมดนะคะ
แล้วก็
โดยเฉพาะไปไปรษณีย์
ปิดทำการ
แจว
ไปไหนต่อ เราไปไหนกันต่อ
ไปเดินเลาะ
ไปเดินเหรอ
ไปคาเฟ่ดีกว่า
บ๊ายบาย
โคตรลอก
บ๊ายบายจ้า ไปรษณีย์บ๊ายบายจ้า ไปจ้า <laughs> โอเค
มันลืมจริงๆนะเนี่ย แหมแล้วประเด็นคือถือกล่องมานี่สิ
คือวันนี้มันเป็นวันหยุดที่โปรตุเกสนะคะ แล้วก็ เราก็ได้ ผิดพลาดไปหนึ่งที่แล้ว ที่ต่อไปที่เราจะไปก็ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่า อ่า ดูสภาพแวดล้อมข้างล่าง ข้างๆก็คือ คนเดินน้อยมาก ไปจ้ะ ไปลุ้นจ้ะ นี่นะคะเรา ได้มาแล้วร้านนี้ ร้านอะไรนะ
ร้านชื่อว่าโช
อ่านว่าอะไร
โชปาน่านะคะ
น่านั่งมากอ่ะ คือร้านใหญ่มาก
ใช่ ร้านใหญ่มาก
แล้วก็
มีที่นั่งด้านในแล้วก็ด้านนอกเลยนะคะ
อืม สั่งไปแล้ว นี่มีโซนข้างนอกด้วยนะคะร้านนี้ ใหญ่มาก น่านั่งมากๆ มาแล้วจ้า อาหาร เครื่องดื่ม อันนั้นอะไรอ่ะน้อง
อันนี้เป็น เป็น leite macchiato นะคะ
อืม
เป็นกาแฟ กาแฟมาเคียโต้ส่วนในนี้เป็นขึ้นชื่อของที่ร้านเลย เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ signature หรอ ใช่ปะ
อืม เออ
signature มันชื่อชื่อกาแฟอะชื่อว่าโชพาน่าเลย
อ๋อเป็นกาแฟใช่ไหม
ชื่อกาแฟว่าโชพาน่าใช่
เลิศ
น่าจะเป็นเมล็ดกาแฟคั่วของเขาโดยตรงมั้ง
อืม
ว่านะ
อันนี้อะไร
เราไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่เป็นครัวซองสีชมพูสีแดงอะข้างในน่าจะเป็นช็อกโกแลตคิดว่านะ
ครัวซอง สีชมพู น่ากินมาก ดูไส้ช็อกโกแลต มาดูข้างในอะค่ะว่าจะเป็นไงโห เยอะเหมือนกันนะ
ไส้ช็อกโกแลตด้วย
ไส้ช็อกโกแลต ต้องชิมอ่ะ คือร้านนี้เหมือนแบบร้านใหญ่นะ production เขาดีมาก มีซองน้ำตาล ที่เป็นชื่อร้านด้วย
อืมอร่อย แป้งอร่อย
อร่อยปะรู้สึกยังไงบ้าง
แป้งอร่อยมากเลยค่ะ แป้งครัวซองของเขานะคะ
อืม
อืมแล้วช็อกโกแลตคือดีไหนลองชิม โอ้โห ร้อนมาก
สิ่งนี้คืออร่อยมาก แป้งอร่อย ถึงจะดูแดงๆ แต่ก็ไม่น่ากลัว อร่อย ใครมาแถวนี้แวะมากินนะคะ ร้านนี้
อยู่แถวไหนคะ
อยู่แถวไหน พิกัดไหน
อยู่ย่านไหนพี่กะ
เออ อยู่หน้าไหน
ร้านนี้นะคะ อยู่ถนนเส้น Avenida da República นะคะ อยู่ในเขตของซาลดานญา
อืม
อืม
นี่นะคะจะ
จากห่างจากเมโทรแค่เดินแค่ห้าห้าถึงสิบนาทีเองใช่
อืม น่ากินมากดู หมดไปแล้วนะจ๊ะ
ใช่
แต่ละอย่าง
ไม่ได้ไกลนะมันอยู่เส้นหลัก
มากินกันได้จ้า